ทุกคนเหมือนน้ำได้ยินเสียงเดินอะ ทุกคนได้ยินไหมเอ่ย ทุกคนเหมือนน้ำได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวน้ำจะให้ทุกคนฟังก่อนนะ ทุกคนได้ยินไหม เสียงอะไรอะทุกคน ทุกคนเสียงอะไร ใช่ไหม ใช่ไหมใช่เสียงหมีไหมทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะ วันนี้น้ำก็ พาเข้าป่าอีกเช่นเคยเนาะแล้วก็น้ำมาคนเดียวนะคะ วันนี้เนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็อาจจะมาคนเดียวบ่อยหน่อยนะทุกคนเพราะว่า พี่ๆน้องๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยว่างกันนะแล้วเราก็ว่างไม่ตรงกันด้วยนะ ช่วงนี้เนาะโอเค ทุกคนก็ ดูน้ำเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยเนาะถึงน้ำจะถ่ายคนเดียวนะคะ วันนี้น้ำก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนไปแคมป์ ห้างสูงนะ วันนี้ก็จะเดินแบบเหงาหงอยนิดนึง เดินคนเดียวโอเคค่ะ ทุกคนไป ตอนนี้น้ำเองก็เดินมาได้สักพักแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็ยังไม่ถึงนะคะ เพราะว่าห้างที่น้ำจะ ไปพักเนี่ย ค่อนข้างที่ จะไกลพอสมควรเนาะแล้วก็ป่าแห่งเนี้ย จะดูแบบทึบๆหน่อยนะทุกคนแสงอาจจะเข้าไม่ถึงนะคะ เพราะว่า ต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่เยอะมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวน้ำจะถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็ป่าที่เนี่ยจะเป็นป่าผสมนะทุกคน เป็น ป่าแบบผสมอะ่ะ มีทั้งต้นไม้แล้วก็มีทั้งไผ่นะ เนาะ เดี๋ยวน้ำจะถ่ายให้ดูนะ เนี่ยข้างบนก็จะเต็มไปด้วยไผ่ส่วนไผ่ เอ้ยฝั่งเนี้ยจะเป็นต้นไม้นะคะ นี่ เห็นไหม โอ้ มีไก่ป่าด้วยนะ มีไก่ป่า แสดงว่าป่าที่นี่ยังอินนี้อยู่เนาะทุกคนเนาะ ได้ยินเสียงไก่ไหมคะ ไก่ป่ะ โอ้ยตอนนี้น้ำเหนื่อยมากๆ โอเค เดินต่อค่ะ เนาะ ไป ทุกคนตอนนี้น้ำเหนื่อยมากๆเลย เหนื่อยมากๆแล้วก็การเดินทางคนเดียวนี่ก็จะรู้สึกวังเวงนิดนึงเนาะ น้ำคิดว่า น้ำจะนั่งพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะคะโอเคนั่งพักก่อน เหนื่อย ทุกคนเหมือนน้ำได้ยินเสียงเดินอะ ทุกคนได้ยินไหมเอ่ย ทุกคนเหมือนน้ำได้ยินเสียงเดินมาจากข้างบนนะ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเปล่านะเมื่อกี้ ดังมาจากทางนู้นทางนู้นนะ ปากก็จะเงียบๆหน่อยนะคะ ได้ยินไหมได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหม ทุกคนเมื่อกี้น้ำได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้เนาะดังมาจากทางนู้นนะคะเดี๋ยวน้ำคิดว่าเดี๋ยวน้ำรีบเดินทางไปที่ห้างดีกว่าเนาะเสร็จแล้วน้ำจะได้อยู่บนห้างเพื่อความปลอดภัยของน้ำเองนะคะไปเดี๋ยวเราไปต่อไป ทุกคนที่น้ำขึ้นมาเนี่ยก็จะเริ่มเป็นไผ่แล้วนะไผ่เนี่ยเดี๋ยวน้ำจะถ่ายให้ดู จะไม่มีต้นไม้ใหญ่แล้วนะคะจะเริ่มเป็นไผ่ละส่วนข้างล่างนั่นน่ะก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่อยู่ แต่ข้างบนเนี่ยจะเป็นไผ่ โอเคไป ทุกคนเหมือนน้ำได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวน้ำจะให้ทุกคนฟังก่อนนะ ทุกคนระหว่างที่น้ำเดินมาเหมือนเด็ก ทุกคนได้ยินไหม เสียงอะไรอะทุกคน เดี๋ยวน้ำจะให้ฟังใกล้ๆนะน้ำไม่มั่นใจว่าเป็นเสียงอะไร ทุกคนเสียงอะไร ใช่ไหม ใช่ไหมใช่เสียงหมีไหมทุกคน น้ำว่าน้ำรีบถอยหลังดีกว่า ถอยหลังกลับดีกว่า ไปแบบเงียบๆทุกคน น้ำไม่น่าจะได้ไปห้างก็ได้ เพราะว่ามันอยู่ตรง ทางผ่านที่น้ำจะไปห้างพอดีเลย มันอยู่ตรงทางผ่านที่น้ำจะไปห้างพอดีเลยทุกคน น้ำว่าน้ำขับดีกว่าเนาะเพื่อความปลอดภัยของน้ำเองนะคะ ไปค่ะ เหมือนมันตาม เหมือนมันตามมาทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเหมือนน้ำได้ยินหรือเปล่า ทุกคนว่าใช่ไหม ใช่ไหม เสียงหายไปแล้วนะทุกคนเสียงหายไปแล้ว น้ำไม่กล้าเดินต่อไปแล้วนะทุกคนเพราะว่าทางที่น้ำเดินไปอะ กับเสียงที่น้ำได้ยินอะเป็นทางเดียวกันเลย ทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนน้ำหรือเปล่านะเสียงนั้นอะ ใช่ไหมเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง สัตว์ตัวใหญ่อะ สัตว์มีขนนะทุกคนตัวใหญ่ๆอะ ช่วงนี้หน้าแล้งด้วยมันน่าจะลงมาหากินน้ำข้างล่างเนาะ โหน่ากลัวนะ แต่ว่าน้ำก็ หนีมาไกลพอสมควรครับระยะทางตรงนั้นรู้ว่ามันได้กลิ่นน้ำหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนทุกคนคิดเหมือนน้ำหรือเปล่า โอเค น้ำคงไม่ได้ไปห้างแล้วนะทุกคนนะ คงไม่ว่ากันนะคะ อย่าง น้ำคิดว่าน้ำ กลับบ้านดีกว่าเนาะเดินทางกลับบ้านดีกว่านะคะที่ยังมี มันยังไม่มืดเนาะ ถ้ามันมืดกว่านี้คงจะเดินทางกลับบ้านลำบากเนาะ โอเคค่ะทุกคนเดินทางกลับบ้านค่ะ น้ำคิดว่าทุกคนอาจจะคิดว่ากี่คลิปกี่คลิปน้ำก็ไม่ได้ไปค้างเลย มันเป็น สุดวิสัยจริงๆนะทุกคน เนาะ ถ้าน้ำคิดว่ามันปลอดภัยน้ำก็คงจะไปให้ถึงเป้าหมายนะคะแต่อันนี้มันอันตรายเกินไปเนาะ แล้วมันเป็นสัตว์ดุร้ายด้วยน้ำก็ไม่สามารถไปต่อได้นะคะ โอเค คลิปวิดีโอนี้ น้ำก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะไปค่ะกลับบ้านค่ะ